สวัสดีครับ ผมมณฑล ลายสังจาก Channel GolfSkyNet วันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับการตั้งค่า Configuration นะครับ ในส่วนของ Mastercam ในส่วนของ Mastercam นะครับ มันจะมีในเรื่องของตัวไฟล์นะครับ แล้วก็ตัว Configuration ตัวนี้นะครับ ในตัวส่วนของ Configuration เนี่ยนะครับ ปกติแล้วนะครับ มันจะมีมาให้เราสองอันก็คือในส่วนของตัวที่เป็นระบบเมตริกนะครับ ก็คือที่เราเขียนในปัจจุบันเป็นมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวหน่วยที่เป็นอังกฤษนะครับ ตัว is นะครับ ก็คือในเรื่องของเป็นหน่วยมิลลิเอ่อเป็นหน่วยของนิ้วนะครับ เราเปิดมาทีแรกเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าทางด้านขวามือเนี่ย ตรงนี้ก็คือจะบอกว่าเป็นเมตริกนะครับ ถ้าเราเลือกตัว configuration ตัวนี้นะครับ เป็นในส่วนของตัวหน่วยอังกฤษนะครับ หน่วยนิ้ว เรากดโอเคออกมานะครับ เขาก็จะบอกว่าตรงนี้ต้องการเซฟไหมนะครับ ถ้าเราไม่เซฟนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนหน่วยตรงนี้เป็นนิ้วให้นะครับ แต่ถ้าเราต้องการเซฟเขาก็จะเซฟไฟล์ตัวนั้นไปก่อนนะครับ โอเค เราเปลี่ยนกลับมาเป็นหน่วยของมิลลิเมตรนะครับ เรากดโอเคออกมา ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นหน่วยมิลลิเมตรให้นะครับเมตริก ต่อมานะครับ ตัวในส่วนของ configuration นะครับ เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ในรูปแบบของเรานะครับ ก่อนที่เราทำการสร้างเนี่ย ให้เราทำการ save as ก่อนตัวนี้ก่อนนะครับ เราก็ตั้งชื่อนะครับ ว่าในส่วนของ configuration เนี่ยนะครับ เราจะตั้งชื่อเป็นตัว config ศูนย์หนึ่ง นะครับ นะครับ เราก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นในตัวของ config ศูนย์หนึ่ง ที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ย จะเห็นว่าเราสร้างในส่วนของพื้นฐานที่เป็นหน่วยของเมตริก มันก็จะ copy รูปแบบของเมตริกมาให้ตรงนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรามาทำการเปลี่ยนดูว่าถ้าเราต้องการเป็น config ในส่วนของที่รูปแบบการใช้งานของเราเนี่ย เราจะมีวิธีการยังไงนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ เรามาลองเปลี่ยน color ตัวนี้ก่อน เพราะว่าจะเป็นส่วนที่เห็นง่ายที่สุดนะครับ ในส่วนของ color นะครับ แล้วเราก็เลือกเป็นตัว wireframe geometry นะครับ เราสามารถที่จะพิมพ์ตัว wire ได้เลยนะครับ cursor ก็จะกระโดดลงมาให้นะครับ ปกติสีที่เราใช้เนี่ยนะครับ จะเป็นสีน้ำเงิน เห็นไหมครับ ทางด้านนี้เขาจะใส่ว่าเป็นหมายเลขหนึ่งก็คือสีน้ำเงินนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนสีนะครับ ให้เป็นสีอื่นดูนะครับ ตอนนี้ผมจะลองเปลี่ยนเป็นสี สีตัวสีชมพูนี้แล้วกันนะครับ ก็คือเบอร์ แปดสิบเก้า นะครับ แล้วก็กดโอเคออกมานะครับ เขาจะถามว่าเราจะเซฟสิ่งที่เราแก้ไขตัวนี้ไว้ไหมนะครับ ผมก็จะกด yes นะครับ เพื่อทำการเซฟนะครับ เพราะนั้นเส้นต่างๆต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ในการใช้คำสั่ง wireframe geometry เนี่ยนะครับ ทั้งหมดก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูลองดูนะครับ คลิกที่ wireframe คลิกที่วงกลม นะครับ แล้วกดโอเคออกมา เห็นว่าเส้นที่สร้างเนี่ยก็จะกลายเป็นสีชมพูนะครับ ลายนี้ก็เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือในส่วนของ Configuration ที่เป็นในรูปแบบของเรานะครับ เรามาลองเปลี่ยนสีพื้นข้างหลังดูนะครับ สีพื้นข้างหลังนะครับ ปกติจะเป็นสีเทาแล้วก็ไล่ออกมาเป็นโทนสีเหลืองอ่อนๆนะครับ เราลองดูนะครับ ผมก็เข้าไปที่ Configuration นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Background นะครับ Background Start Radius เนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเขาเลือกเป็นที่ หนึ่ง หนึ่ง ก็คือจะออกสีเทาอย่างที่บอกนะครับ แล้วก็ End นะครับ ก็คือจะไล่เป็นเฉดสีขาวข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนนะครับ ให้เป็นสีอื่นดูนะครับ เช่น ผมจะเปลี่ยนเป็นสีตัว น้ำตาลนะครับ แล้วกดโอเคออกมานะครับ แล้วก็เขาถามว่าเซฟไหม ถ้าเราจะเซฟก็เซฟนะครับ พอเซฟแล้วรูปแบบของ สีที่เราเลือกเป็นสีน้ำตาลเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลแล้วก็ไล่ลงมาลักษณะแบบนี้เห็นไหมครับ พอจะเข้าใจนะครับ ในเรื่องของ Configuration นะครับ เราสามารถเปลี่ยนได้ทุกอย่างนะครับ ที่อยู่ใน System Config ตัวนี้เราสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะครับ เรามาลองดูอีกสักอันนะครับ ในส่วนของตัว ในส่วนของตัว แคท นะครับ แคท จะเห็นว่ามันจะมีลักษณะของเป็น attribute ในเรื่องของลายสไตล์ตัวนี้นะครับ ผมจะลองเปลี่ยนเป็นเส้นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ลายตัวนี้เพิ่มเป็นความหนาเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นนะครับ เรากดโอเคออกมานะครับ เพราะนั้นเส้นที่เราจะสร้างครั้งต่อไปเนี่ยก็จะมีรูปแบบลายสไตล์ลักษณะแบบนี้ แล้วก็มีความหนาแบบนี้ด้วย นะครับ ลองดูนะครับ เช่นผมวาดเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ ตรงพื้นที่นี้เห็นว่าเส้นที่มันสร้างมาก็จะเป็นรูปแบบที่เราเลือกนะครับ นะครับ แล้วก็จะมีความหนาเพิ่มขึ้น ลองดูวงกลมนะครับ ก็จะเป็นหลักการเดียวกัน เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะครับ ในส่วนของ Configuration เนี่ย มันสามารถสร้างในรูปแบบ Pattern ที่เป็นรูปแบบลักษณะเฉพาะของเราได้ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวตัวในส่วนของตัวไฟล์เนี่ยนะครับ มันมีอีกอันหนึ่งที่ น่าใช้ก็คือในส่วนของ Auto Save นะครับ ปกติแล้วนะครับ เราเนี่ยส่วนมากจะชอบลืมเซฟ ตรงนี้สามารถที่จะตั้งให้มันเซฟ auto ได้นะครับ พอเราคลิกไปตัวนี้จะให้เซฟทุกกี่นาที เราสามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็การเซฟเนี่ยก็คือให้เซฟไฟล์ปัจจุบันอยู่นะครับ ให้เซฟทับไฟล์ไหมนะครับ หรือว่าจะให้เซฟในแตกต่างในเรื่องของตัวโฟลเดอร์นะครับ ได้หมดนะครับ ลักษณะแบบนั้นนะครับ ก็คือโฟลเดอร์ที่เซฟเนี่ยเขาจะบอกว่าเซฟอยู่ที่ไหนนะครับ ลักษณะคือแบบนี้นะครับ แล้วก็ backup ไฟล์นะครับ อยากจะให้เริ่ม backup ไฟล์ยังไงนะครับ เช่นเราจะเริ่ม start backup ไฟล์เนี่ย คือเขา start ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็เพิ่มขึ้นทีละหนึ่ง แล้วเขาจะ limit ไฟล์เอาไว้ที่ สิบ ไฟล์นะครับ ในเรื่องของการ backup ไฟล์นะครับ เพราะบางทีเราแก้ไขแล้วไฟล์เนี่ยมันหายไป ก็คือมันเซฟทับ เราสามารถทำ backup ตัวนี้ได้นะครับ ในส่วนของ option ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเป็นบอกว่าเป็นการเซฟนะครับ ทับไปที่ไฟล์เดิมนะครับ แล้วก็ในส่วนตัวนี้ก็คือจะยกเลิกการเซฟในส่วนของตัวที่เป็น solid ที่เราอาจจะทำผิดพลาดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็จะเซฟทุกๆ operation ที่เราทำไหม ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเลือกไว้ทุกขั้นตอนมันจะเซฟหมดอาจมันอาจจะทำให้เสียเวลาในการที่จะทำงานได้นะครับ จริงๆแล้วผมแนะนำตรงนี้ให้ทำการเซฟเอาไว้ทุกๆ สามสิบ นาทีก็ได้นะครับ แต่ถ้าไฟล์มันมันสำคัญใช้เวลาในการ generate cam นานเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนเป็นเซฟทุก สิบ นาทีได้ ก็ต้องขึ้นอยู่กับลักษณะงานของเพื่อนๆนะครับ ตรงนี้นะครับ พอได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็กดโอเคออกมานะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ย เราจะเปลี่ยนกลับไปเป็นตามที่เราได้ทำการตั้งค่าไว้ใน System Configuration นะครับ เมื่อกี้ผมได้เปลี่ยนเส้นจากเส้นในรูปแบบลายสไตล์ลักษณะนี้เป็นเส้นปกติแล้วนะครับ เราลองดูนะครับ จะเห็นว่าเขาก็จะกลายเป็นเส้นปกติแล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าเราอยากจะกลับมาในรูปแบบของ Configuration ของตั้งต้นของ Mastercam ทำยังไง ตัว Configuration นะครับ เลือกของตัว Metric นะครับ ตัวนี้นะครับ Metric ตัวนี้นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าที่เราเลือกไว้ Auto Save เนี่ย เขาก็จะโดน Disable ไปเพราะว่าเป็นตัวตั้งต้นนะครับ Color ตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าตัว Wireframe เนี่ยนะครับ เขาก็จะกลับเป็นสีเดิมนะครับ เรากดโอเคออกมา นะครับ เห็นว่าพื้นเนี่ยก็กลายเป็นพื้นขาวละนะครับ แล้วก็เส้นนะครับ ก็จะกลายเป็นเส้นสีน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ ก็ในส่วนของตัว Configuration นะครับ ก็มีอยู่เท่านี้นะครับ เพราะนั้นเพื่อนๆสามารถที่ไปลองเล่นเองได้นะครับ เพราะนั้นก็อย่าลืมนะครับ ทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อย่าไปเซฟทับในส่วนของตัวที่จะเป็นต้นแบบของตัว Mastercam ก็คือไฟล์ Mastercam xm config แล้วก็ไฟล์ Mastercam x config ตัวนี้นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะไม่มีไฟล์ต้นฉบับเอาไว้นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามช่อง Channel GolfSkyNet ด้วยนะครับ เพื่อติดตามคลิปดีๆต่อไป ขอบคุณครับ